สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาครับผม มื้อนี้บ่าวเอกสิมาติดกิ๊บครับผม ติดกิ๊บบักพริกแอปเปิ้ลครับผม ไปเบิ่งวิธีการติดกิ๊บนำกันครับผม ไป
เดี๋ยวจิ
การติดกิ๊บครับผม
ดูแลให้ดอก เดี๋ยวหัวหน้าแก๊งเสือ
เท่าไหร่ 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 1,000 น่ะ 1,000 บ่น่ะ แม่นบ่
เป็นเชือกติดเป็นตัววีครับผม ติดเป็นรูปตัววีครับผม
บ่แม่นเท่าไหร่ มันเท่าไหร่นะจ๊ะ
ต้นหนึ่งจะติดเชือกสองเส้นครับผม เชือกกิ๊บสองตัว
1,000 บ่
ติดเป็นรูปตัววีครับผม
เท่าไหร่
เป็นด้านซ้ายด้านขวาครับผม
ฮะ 500
ติดกิ๊บไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับผม พอยอดเพิ่นยาวแล้วก็จะได้พันครับผม พันยอดขึ้นนำเชือก พันขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับผม หลังจากติดกิ๊บไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ พันยอดขึ้นเรื่อยๆ ครับผม
คุณไปเบิ่งติล่ะ
เบิ่งวิธีการติดครับผม
อย่างนั้นแหละ ค่อยเขินเขินนะ
ไม่ต้องเขินกล้องหรอกครับ นี่ครับผม ติดเป็นรูปตัววีครับ
เปลืองกิ๊บ เปลืองกิ๊บ เปลืองผ้ายางพร้อมมา
ติดไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับผม ยอดเพิ่นยาวแล้วก็พันขึ้นไปนำเชือกครับผม ไปเรื่อยๆ ครับนี่ ติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม บ่ได้ติดตึงครับผม เดี๋ยวติดตึงบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันถอนครับผม ต้นถอนออก ติดไว้หย่อนๆ ครับ
เดี๋ยวมันสิหักนำครับ
เดี๋ยวยอดหักครับผม นี่
หย่อนคือเจ้าของนี่แหละครับ
<laughs> ครับผม ติดกิ๊บไปเรื่อยๆ ครับมื้อนี้ครับ
บ่เรื่อยแล้วครับ
<laughs>
ใจจะขาดแล้วครับนี่
ใจจะขาดแล้วบ่ นี่ครับผม อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ไปพันยอดขึ้นครับผม สวนพริกแอปเปิ้ลครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม มาเบิ่งวิธีการติดกิ๊บครับผม สวัสดีครับ